ทันทุกความเคลื่อนไหว
ทุกประเด็นที่เป็นข่าวใน
เกาะติดข่าวรอบสัปดาห์
กับสาวพีอาร์ศาลปกครอง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พบกันเช่นเคยค่ะกับรายการเกาะติดข่าวรอบสัปดาห์กับสาว พี อาร์ ศาลปกครองรายการที่จะนำข่าวสารที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองมาเล่าสู่กันฟังค่ะซึ่งในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาระหว่างวันที่ สิบสอง ถึงวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็มีข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับศาลปกครองที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่ข่าวสำนักงานศาลปกครองร่วมกับสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลองค์การมหาชนหรือ ดี จี เอ จัดพิธีเปิดบริการการขอคัดสำเนาคำพิพากษาคำสั่งชี้ขาดคดีปกครองบนแอปพลิเคชันทางรัฐค่ะ โดยเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา นายประภัส ตันสุวรรณนนท์เลขาธิการสำนักงานศาลปกครองให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิดและมีดอกเตอร์สุพจน์เทียนวุฒิผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลกล่าวขอบคุณสำนักงานศาลปกครองที่นำบริการเข้าร่วมบนซุปเปอร์แอปทางรัฐ พร้อมด้วยผู้บริหารของทั้งสองหน่วยงานเข้าร่วมงานณสำนักงาน ดี จี เอ ค่ะ
โดยเลขาธิการสำนักงานศาลปกครองได้กล่าวตอนหนึ่งว่าความร่วมมือครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของการต่อยอดบริการของสำนักงานศาลปกครองยกระดับไปสู่บริการดิจิทัลเพื่อให้ประชาชนสามารถรับบริการได้อย่างทั่วถึงมีการยืนยันตัวตนที่มีความปลอดภัยและได้มาตรฐานบริการของภาครัฐค่ะ และเป็นที่น่ายินดีที่ ดี จี เอ ช่วยสนับสนุนการพัฒนาบริการดิจิทัลและช่วยขยายช่องทางให้ประชาชนสามารถเข้าถึงบริการของศาลปกครองได้อย่างสะดวกรวดเร็วเพิ่มขึ้นค่ะ โดยสำนักงานศาลปกครองมีความยินดีที่ได้มีส่วนร่วมในการพัฒนารัฐบาลดิจิทัลและบริการดิจิทัลสาธารณะให้สอดคล้องกับแผนพัฒนารัฐบาลดิจิทัลของประเทศไทยตามเจตนารมณ์แห่งพระราชบัญญัติการปฏิบัติราชการทางอิเล็กทรอนิกส์ พอศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และคาดหวังว่าการเชื่อมโยงบริการของสำนักงานศาลปกครองนี้จะช่วยให้ประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมทางปกครองผ่านระบบดิจิทัลโดยสามารถยื่นคำขอคัดและสืบค้นข้อมูลคำพิพากษาคำสั่งชี้ขาดคดีปกครองของศาลปกครองชั้นต้นและศาลปกครองสูงสุดทางอิเล็กทรอนิกส์ได้ง่ายสะดวกรวดเร็วทุกที่ทุกเวลาค่ะ
และปิดท้ายสัปดาห์นี้กับข่าวการยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองสุพรรณบุรีค่ะ มีรายงานข่าวระบุว่ากลุ่มข้าราชการที่เคยปฏิบัติงานที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลหรือรพสต.จำนวน สิบสี่ คน เข้ายื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครองสุพรรณบุรีเพื่อขอให้ศาลมีคำพิพากษายกเลิกการถ่ายโอนรพสต.ไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุพรรณบุรีตามประกาศการถ่ายโอนภารกิจให้แก่องค์การบริหารส่วนจังหวัดของคณะกรรมการการกระจายอำนาจให้แก่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นฉบับลงวันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ โดยประกาศดังกล่าวได้กำหนดเจตนารมณ์ว่าข้าราชการในสังกัดรพสต.ที่ถ่ายโอนไปท้องถิ่นต้องเป็นไปด้วยความสมัครใจ ฉะนั้นเมื่อบุคลากรไม่สมัครใจ แต่คณะอนุกรรมการไม่ได้ตัดชื่อบุคลากรกลุ่มนี้ออกและยังยืนยันรายชื่อบุคลากรในการถ่ายโอนภารกิจตามเดิม ทำให้บุคลากรรพสต.ทั้ง สิบสี่ ราย มองว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม จึงนำคดีมายื่นขอความเป็นธรรมต่อศาลปกครองสุพรรณบุรี เพื่อให้ศาลพิจารณาพิพากษาต่อไปค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของข่าวคราวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจเกี่ยวกับศาลปกครองในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ